สวัสดีครับท่านผู้ฟังครับพบกันเช่นเคยนะครับกับรายการเล่าสู่กันฟังสวัสดีครับคุณจตุพันธ์ครับ
สวัสดีค่ะคุณพีรพัฒน์และสวัสดีท่านผู้ฟังค่ะ
วันนี้ก็ตรงกับวันจันทร์ที่เก้าพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบสามนะครับเราเจอกันเช่นเคยนะครับบ่ายๆแบบนี้เดี๋ยวช่วงแรกของรายการวันนี้ครับจะเป็นช่วงเล่าข่าวนะครับ
ค่ะ ค่ะในวันนี้นะคะช่วงเล่าข่าวค่ะเราจะไปพูดคุยกันถึงเรื่องการที่ไทยนั้นบรรลุแผน Care Plan ดูแลผู้สูงวัยนะคะช่วยกลุ่มพึ่งพิงกว่า สองแสน สองแสน คนพูดคุยเรื่องนี้กับ นายแพทย์ดนัย ธีวันดา รองอธิบดีกรมอนามัยกระทรวงสาธารณสุขช่วงเล่าข่าวค่ะ
ส่วนอีกช่วงหนึ่งจะเป็นช่วงเล่าลือนะครับ
ช่วงเล่าลือวันนี้ค่ะพูดคุยกันถึงเรื่องแพทย์แนะนำวิธีลดปัญหาหน้าท้องหย่อนคล้อยแบบถูกวิธีค่ะพูดคุยกับผู้ช่วยศาสตราจารย์แพทย์หญิงภูลพิสมัยสุวโจ อาจารย์ประจำหน่วยศัลยกรรมตกแต่งและเสริมสร้างภาควิชาศัลยศาสตร์คณะแพทยศาสตร์โรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์ในช่วงเล่าลือค่ะ
วันนี้รายการเล่าสู่กันฟังเราจะมอบชุดสมุดโน้ตบรรจุในกล่องกล่องเหล็กอย่างดีนะครับจากธนาคารออมสินจำนวนหนึ่งรางวัลเท่านั้นนะครับท่านผู้ฟังก็สามารถที่จะร่วมสนุกด้วยการส่ง เอส เอ็ม เอส ตอบคำถามกันที่หมายเลข สี่ สอง สอง หนึ่ง ศูนย์ เจ็ด ห้า สี่ สอง สอง หนึ่ง ศูนย์ เจ็ด ห้า หรือทาง Facebook Live เข้าไปที่เพจเล่าสู่กันฟังนะครับเดี๋ยวเราจะใช้ระบบการสุ่มจากคอมพิวเตอร์เพื่อคัดเลือกรายชื่อผู้โชคดีวันนี้หนึ่งท่านหนึ่งรางวัลเท่านั้นนะครับส่วนจะเป็นใครเดี๋ยวทางรายการจะติดต่อกลับไปเองนะครับนอกจากนี้ครับทางรายการได้เพิ่มช่องทางการรับชมย้อนหลังนะครับผ่านทาง YouTube โดยพิมพ์คำว่าเล่าสู่กันฟังแล้วก็พิเศษสำหรับท่านผู้ชม Facebook ที่กดไลค์กดแชร์รายการมากที่สุดในแต่ละเดือนนะครับเดี๋ยวเราจะมีของขวัญชิ้นพิเศษมอบให้กับท่านอีกด้วยนะครับ
ค่ะและในช่วงนี้นะคะฟังข้อมูลกันก่อนค่ะเพื่อร่วมสนุกในกิจกรรมของเราวันนี้นะคะข้อมูลคือเมื่อเร็วๆนี้ค่ะธนาคารออมสินจัดพิธีทอดกฐินสามัคคีเพื่อบูรณะซ่อมแซมปฏิสังขรณ์เสนาสนะภายในวัดมะปรางมันอำเภอโคกโพจังหวัดปัตตานีค่ะ นี่คือข้อมูลนะคะฟังกันอีกครั้งหนึ่งค่ะเมื่อเร็วๆนี้ธนาคารออมสินจัดพิธีทอดกฐินสามัคคีเพื่อบูรณะซ่อมแซมปฏิสังขรณ์เสนาสนะภายในวัดมะปรางมันอำเภอโคกโพจังหวัดปัตตานีค่ะ นี่คือข้อมูลนะคะให้ทุกท่านร่วมสนุกด้วยการส่งคำตอบเข้ามาในช่วงนี้ฟังคำถามกันค่ะวันนี้ถามว่า เมื่อเร็วๆนี้ธนาคารออมสินจัดพิธีทอดกฐินสามัคคีที่จังหวัดใดค่ะ
ส่งคำตอบมานะครับ เอส เอ็ม เอส สี่ สอง สอง หนึ่ง ศูนย์ เจ็ด ห้า Facebook Live เข้าไปที่เพจเล่าสู่กันฟังนะครับสำหรับรายชื่อผู้โชคดีครับประจำวันที่หกพฤศจิกายนนะครับจากจังหวัดสมุทรปราการคุณวาสนาทองพูนนะครับขอแสดงความยินดีด้วยมาถึงช่วงข่าวประชาสัมพันธ์นะครับ
ข่าวประชาสัมพันธ์ในช่วงแรกนี้ค่ะเริ่มที่ธนาคารออมสินธนาคารออมสินจัดกิจกรรมเด็กดีมีวินัยได้ลุ้นโชคสำหรับผู้ที่มีอายุตั้งแต่ เจ็ดถึงสิบห้า ปีเปิดบัญชีเงินฝากเผื่อเรียก U-Saving ขั้นต่ำ หนึ่งร้อย บาทไปจนถึงวันที่ สามสิบ พฤศจิกายน สองพันห้าร้ หกสิบสาม และฝากเงินต่อเนื่องทุกเดือน เดือนละ ห้าสิบ บาทขึ้นไป จนถึงวันที่ สามสิบเอ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ จะได้รับอัตราดอกเบี้ยสูงสุดร้อยละ ศูนย์จุดห้าศูนย์ ต่อปีค่ะ และได้รับสิทธิ์ลุ้นของรางวัลอีกด้วย โดยธนาคารนะคะกำหนดจับรางวัลในวันที่ สามสิบ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ค่ะ และนอกจากนี้ค่ะ ยังได้เปิดโครงการแข่งขันออมกับออมสิน โดยจะเริ่มตั้งแต่ หนึ่ง มกราคม ถึง สามสิบ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เป็นกิจกรรมกระตุ้นการออมต่อเนื่องในกลุ่มสถานศึกษา นักเรียนนักศึกษาที่เป็นสมาชิกธนาคารโรงเรียนธนาคารออมสินค่ะ
เมื่อเร็วๆนี้นะครับนางสาววรัยณัฐตรีวิศวเวชกรรมการผู้จัดการบริษัท ที ที ดับเบิลยู จำกัดมหาชนนะครับได้เป็นตัวแทนส่งมอบอาคารเรียน ที ที ดับเบิลยู ซึ่งเป็นอาคารเรียนชั้นเดียวจำนวนหนึ่งหลัง จำนวนมีสี่ห้องเรียนนะครับแล้วก็ระบบกรองน้ำบาดาลและระบบเครื่องกรองน้ำดื่ม อาร์ โอ พร้อมตู้กดน้ำดื่มจำนวนหนึ่งชุด ให้กับโรงเรียนวัดราชธรรมารามจังหวัดสมุทรสาครนะครับโดยบริษัทมุ่งหวังที่จะให้นักเรียนมีคุณภาพชีวิตที่ดีมีหลักโภชนาการที่มีคุณภาพและเสริมสร้างสุขอนามัยอย่างเหมาะสมและนำไปสู่การมีสภาวะแวดล้อมที่ดีในการใช้ชีวิตของนักเรียนในโรงเรียนการจัดสร้างอาคารเรียน ที ที ดับเบิลยู ได้นำกระเบื้องดินเผาที่ผลิตจากตะกอนน้ำประปามาใช้ตกแต่งอาคารเรียนซึ่งเป็นผลิตภัณฑ์อีกหนึ่งผลิตภัณฑ์ที่บริษัทได้ดำเนินโครงการวิจัยตะกอนน้ำประปาเพื่อพัฒนาเป็นผลิตภัณฑ์ถือเป็นความภาคภูมิใจและความมุ่งมั่นของบริษัทที่สามารถนำตะกอนซึ่งเกิดจากกระบวนการผลิตน้ำประปามาสร้างเป็นผลิตภัณฑ์ที่นำมาใช้ประโยชน์ด้านความรับผิดชอบต่อสังคมเพื่อยกระดับความเป็นอยู่และคุณภาพชีวิตของชุมชนให้ดีขึ้น เอาละครับช่วงนี้ก็เป็นช่วงเล่าข่าวนะครับเรื่องราวของการบรรลุแผน Care Plan ดูแลผู้สูงวัยนะครับจะช่วยกลุ่มพึ่งพิงได้ สองแสน กว่าคนด้วยการพูดคุยกับนายแพทย์ดนัย ธีบรรดานะครับรองอธิบดีกรมอนามัยกระทรวงสาธารณสุขเดี๋ยวอีกสักครู่หนึ่งนะฮะนี่ก็น่าสนใจคุณผู้ฟังครับคุณจรุพันธ์นะ
ค่ะ
เพราะว่า ผู้สูงอายุของเราบ้านเราจะมีปริมาณมากขึ้นเรื่อยๆนะครับมาแล้วนะครับคุณหมอครับสวัสดีครับ
ครับครับครับสวัสดีครับคุณพิรพัฒน์ครับ
ครับครับที่มาที่ไปโครงการนี้เป็นยังไงบ้างครับโครงการ
จรพันธ์ครับ
Care Plan เนี่ยคุณหมอฮะ
เอ่อตัวนี้เป็นความต่อเนื่องจากเอ่อหลายๆปีที่ผ่านมานะฮะที่รัฐบาลเนี่ยเอ่อได้ให้ความสำคัญกับในส่วนของการดูแลผู้สูงอายุซึ่งเอ่อในกลไกเหล่านี้เองเนี่ยเรามีผู้สูงอายุอยู่จำนวนหนึ่งซึ่งจำเป็นอย่างยิ่งที่จะต้องได้รับการ
ครับ
ดูแลนะครับซึ่งการดูแลเหล่านี้เองเนี่ยที่มันผ่านมาบางทีเนี่ย
ครับ
ในในบางพื้นที่เองอาจจะไม่สะดวกในการที่จะ ทำทำให้เกิดการเข้าถึงบริการนะครับในเรื่องของการดำเนินการ นะฮะก็เลยได้กำหนดในเรื่องของการที่จะต้องให้มี ระบบต่างๆเหล่านี้เกิดขึ้นนะครับโดยที่มีการวางกลไกที่จะให้มีอาสาสมัครต่างๆที่จะต้องเข้าเข้าไปรับการดูแลเพราะว่า
ครับ
ผู้สูงอายุที่มีความจำเป็นที่จะต้องได้รับการพึ่งพิงเหล่านี้เองเนี่ย สองแสนกว่าคนในที่จะเป็นข้อมูลจากการสำรวจทั่วประเทศเหล่านี้เองเนี่ยก็จำเป็นอย่างยิ่งที่จะต้องมีการดำเนินการนะครับ
ครับ
เพราะว่าที่ผ่านมาเองเนี่ยตรงตรงนี้เองเนี่ยก็คือถ้าว่าเราสามารถที่จะดำเนินการลักษณะแบบนี้แล้วเนี่ยระบบต่างๆที่จะต้องเป็นการฟื้นฟูสุขภาพครอบเอที่จะมีความครอบคลุมไปถึงสิทธิการรักษาพยาบาล การเข้าถึงในหน่วยบริการต่างๆอะไรต่างๆพวกนี้ตลอดจนถึงเรื่องของการที่จะให้มีการฟื้นฟูสุขภาพในด้านการแพทย์แล้วก็การสาธารณสุขตามชุดสิทธิประโยชน์ต่างๆที่เป็นเงื่อนไขที่ทางสปสชเนี่ยเขากำหนดไว้เป็นชุดสิทธิประโยชน์ของของผู้สูงอายุเหล่านี้เองเนี่ยก็จะได้มีการดำเนินการเพราะฉะนั้นตรงนี้เองเนี่ยก็เลยจำเป็นอย่างยิ่งที่ต้องมีการวางกลไกแล้วก็วางระบบ
ครับ
ครอบคลุมตั้งแต่ในส่วนของระดับจังหวัดแล้วก็อำเภอแล้วก็ตำบลต่อเนื่องลงไปนะครับ
อืมครับแล้วรูปแบบจะเป็นยังไงครับคุณหมอฮะ
รูปแบบหลักๆเลยเนี่ยก็คือเรื่องของการที่เราจำเป็นอย่างยิ่งที่จะต้องมีการพัฒนาศักยภาพของบุคลากร นะครับซึ่งบุคลากรเหล่านี้เองเนี่ยจำนวนหนึ่งเนี่ยจะอยู่ในส่วนของระดับของพื้นที่ นะครับซึ่งในส่วนของระดับของพื้นที่เองเนี่ยก็จะมีกลุ่มหนึ่งที่จะต้องทำหน้าที่เป็นผู้ดูแลผู้สูงอายุซึ่งถ้าใช้ภาษาอังกฤษเองเนี่ยเขาก็ใช้คำว่า caregiver นะซึ่งกลุ่มเหล่านี้เองจะต้องมีเรื่องของการที่จะต้องมีความรู้ความเข้าใจแล้วก็ต้องผ่านกระบวนการในเรื่องของการฝึกอบรม
ครับ
นะครับซึ่งการฝึกอบรมเหล่านั้นเองนี่ก็จะทำให้เกิดกระบวนการในเรื่องของการเรียนรู้ว่าการที่จะต้องดูแลผู้สูงอายุในลักษณะต่างๆเหล่านั้นเองเนี่ยจะมีเงื่อนไขในลักษณะของวิธีการแล้วก็มีทักษะแล้วก็มีแนวลักษณะของการที่จะต้องดูแลเหล่านั้นได้ได้อย่างไรซึ่งตรงนี้เองเนี่ย จะต้องมีเรื่องของการที่ต้องสร้างความร่วมมือกันในส่วนของทุกๆกระทรวงนะครับไม่ว่าจะเป็นในส่วนของกระทรวงมหาดไทยโดยกรมส่งเสริมปกครองท้องถิ่นที่จะประสานร่วมกับในส่วนของตัวราชการส่วนท้องถิ่นทั้งหมดทั่วประเทศแล้วก็ในอีกส่วนหนึ่งก็คือในส่วนของกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ซึ่งจะต้องดูแลในเรื่องของ
ครับ
สิทธิและสวัสดิการต่างๆของของของกลุ่มในส่วนของผู้สูงอายุนะครับและแล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็คือในส่วนของการที่จะต้องดูแลในเรื่องของสุขภาพอนามัยในในบางเรื่องโดยเฉพาะ
ครับ
ส่วนพื้นฐานที่จะต้องทำให้เขาสามารถที่จะ อยู่ได้โดยที่ไม่ทำให้เกิดโรคซ้ำซ้อนอะไรต่างๆตัวนั้นเกิดขึ้นแล้วก็ แนวทางต่างๆถ้าหากว่ามีความจำเป็นที่จะต้องดูแลในเรื่องของการรักษาพยาบาล ก็จะมี ทักษะในการที่จะช่วยเหลือเบื้องต้นแล้วก็มีการประสานงานกับหน่วยพยาบาลต่างๆที่ที่ที่อยู่รับผิดชอบในส่วนพวกนั้นเองแล้วก็เชื่อมโยงกับในส่วนของตัว เรียกว่าผู้จัดการการดูแลผู้สูงอายุซึ่งก็จะเป็นอีกระดับหนึ่งขึ้นมานะซึ่งซึ่งส่วนนี้ก็จะอาจจะเป็นในส่วนของ ที่จะรับผิดชอบการประสานงานนะครับในกลุ่มของผู้ดูแลผู้สูงอายุเหล่านั้นอะไรต่างๆนะครับในส่วนพวกนี้ด้วยเช่นเดียวกันนะครับตรงนี้ก็เป็นเป็นลักษณะของการที่ทำให้เกิดการดูแลแบบแบบครบวงจรนะครับ
ครับ อืมครับอย่างนี้แสดงว่าท้องถิ่นหรือว่าเอ่อหน่วยงานที่เราไปร่วมมือด้วยเขาก็ต้องรู้ข้อมูลก่อนเนี่ยฮะ
ที่แน่ๆตอนนี้เองจริงๆเนี่ยก็คือ เราจะมีในส่วนของราชการส่วนท้องถิ่นแล้วก็ในส่วนของตัวหน่วยที่รับผิดชอบในระดับท้องถิ่นเองจริงๆตอนนี้มีอยู่สองส่วนที่เขาทำงานร่วมกันนะครับโดยเฉพาะในส่วนของข้อมูลในในระดับตำบลซึ่งข้อมูลในระดับตำบลเนี่ยจำนวนหนึ่งนี่จะอยู่ที่โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลซึ่งก็จะมีทีมงานของกระทรวงสาธารณสุขที่ประสานงานกับในส่วนของราชการส่วนท้องถิ่นโดยอบต.หรือว่าในส่วนของเทศบาลซึ่งก็จะเป็นลักษณะงานทางด้าน
ครับ
การสาธารณสุขของของเทศบาลหรืออบต.หรือว่างานทางด้านพัฒนาชุมชนของของอบต.ซึ่งซึ่งตรงนี้เองเนี่ยก็จะมีลักษณะของการที่จะ
ครับ
มาวางแผนนะครับว่าถ้าในตำบลแต่ละตำบลเองที่มีกลุ่มของผู้สูงอายุเหล่านี้เองที่จะต้องได้รับการดูแลนะครับ กลุ่มของที่ที่ทำหน้าที่เป็น เป็นผู้ดูแลผู้สูงอายุเหล่านี้เองเนี่ยจะ มี เรื่องของการที่จะต้องรับผิดชอบผู้สูงอายุจำนวนกี่คนกี่คนก็อันนี้อันนี้ก็จะมีการวางแผนร่วมกันนะครับว่า
ครับ
ผู้สูงอายุในชุมชนเหล่านั้นเองเนี่ยอาจจะมีอยู่สักยี่สิบคนในยี่สิบคนเหล่านี้เองเนี่ยมีกลุ่มผู้ดูแลผู้สูงอายุเนี่ยคนหนึ่งอาจจะรับผิดชอบอยู่ประมาณสักสามหรือสี่ ผู้สูงอายุที่จำเป็นที่จะต้องได้รับการดูแล
ฮะ
จะต้องไปทำในเรื่องของแผน ในการที่จะดูแลนะครับแล้วก็แผนเหล่านี้เองเนี่ยจะถูกส่งต่อมาให้ทาง พูดง่ายก็คือในส่วนของ ผู้จัดการการดูแลผู้สูงอายุเพื่อที่จะได้ตรวจสอบว่ากลไกเหล่านี้เองจะมีการสนับสนุนอะไรต่างๆยังไง
ครับ
แบบไหนนะครับในการที่จะต้องดูแลเพราะฉะนั้นมันหมายความว่ากลุ่มที่ค่อนข้างจะมีปัญหาหรืออะไรต่างๆที่มีข่าวอะไรต่างๆสารพัดที่อยู่ในทีวงทีวีว่าเออไม่ได้รับการดูแลอะไรต่างๆพวกนี้เนี่ยตรงตรงนี้จะพยายามที่จะ ให้มีน้อยที่สุดหรือว่าพูดง่ายคือไม่ให้มีเลยเพราะว่าถ้าเราวางกลไกเหล่านี้เองเนี่ยลงไปเนี่ยมันก็จะมีส่วนหนึ่งที่จะมาช่วยเหลือตรงนี้จะเป็นนอกเหนือจาก กลไกในส่วนของพี่น้องของอสมนะครับเพราะว่าในส่วนของอสมเองเนี่ยก็จะมีความรู้เบื้องต้นในในระดับหนึ่ง
ครับ
นะครับแต่ว่ากลไกเหล่านี้เองเนี่ยจะเป็นเป็นเป็นตัวเพิ่มเติมเพราะฉะนั้นมันหมายความว่า กลุ่มที่จะมาทำหน้าที่เหล่านี้เองเนี่ยจำนวนหนึ่งนี่ก็อาจจะเป็นในส่วนของอสมซึ่งเกษียณมาแล้วหรือว่ามีลักษณะของคนที่มี
อืม
ใจรักนะครับในการที่จะต้องเข้ามาเข้ามาดูแลแล้วก็มีลักษณะของการที่จะเข้าไปทำให้เรื่องของการที่จะเสริมนะครับในการที่จะ
ครับ
ดูแลในส่วนของชุมชนตรงนี้เนี่ยให้มีประสิทธิภาพยิ่งขึ้นเสริมกันกับในกลไกการบริหารของของระบบของตัวโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลนะครับ
อืม ครับก็ต้องร่วมมือกันหลายๆฝ่ายนะฮะดูแล้วทีนี้แผนการของเราเนี่ยถ้าจะต้องเอาเข้ามาอยู่ในความดูแลจะต้องเริ่มจากอะไรบ้างครับคุณหมอ
เริ่มหลักๆเลยจริงๆตอนนี้ก็คือเรามีฐานข้อมูลนะครับที่มีการสำรวจมาแล้วตั้งแต่ตั้งแต่เริ่มต้นนะครับซึ่งอันนี้มันจะอยู่ภายใต้ระบบการดูแลสุขภาพผู้สูงอายุระยะยาวหรือว่า
ครับ
long term care เนี่ยซึ่งที่ผ่านๆมาเนี่ยเราพบว่าใน หกพันเจ็ดร้อยยี่สิบสอง ตำบลเนี่ย เอ่อ เราเราเราได้ข้อมูลมาเนี่ย เราสามารถที่จะ สอบทานไปแล้วนะครับว่าเรามีกลุ่มของผู้สูงอายุที่จำเป็นที่จะต้องมี care plan หรือว่าแผนที่จะต้องดูแลผู้สูงอายุใน สองแสน กว่าคนอย่างที่นำเรียน
ครับ
นะครับแล้วก็ใน สองแสน กว่าคนเหล่านี้เองเนี่ย เป็นจำนวนหนึ่งที่มีความจำเป็นที่จะต้อง ได้รับการพึ่งพิงได้ได้รับการดูแลเนื่องจากว่า มีลักษณะของการที่จะต้องดูแลเป็นพิเศษนะครับเฉพาะในกลุ่มที่เป็นผู้ป่วยติดเตียงนะครับซึ่งหรือว่า
ครับ
แล้วก็ ลักษณะพวกนี้เองเนี่ยเขาจะไม่สะดวกในการที่จะมาใช้บริการที่ที่โรงพยาบาลหรือที่รพสตเพราะฉะนั้น
อืม
ทีมงานเหล่านี้เองนี่ก็จะเป็นทีมงานที่จะเข้าไปในการที่จะดูแลในแผนแผนต่างๆเสมือนหนึ่งว่าเป็นเป็นเหมือน ผู้แทนของทางทีมแพทย์พยาบาลที่จะเข้าไป
ครับ
ช่วยดูแลนะครับในด้านต่างๆโดยเฉพาะเรื่องของการที่จะดูแล อนามัยส่วนบุคคลแล้วก็ไปกระตุ้นที่จะให้ตัว ผู้ง่ายก็คือพี่เลี้ยงนะครับซึ่งซึ่งอยู่ประจำบ้านซึ่งอาจจะเป็นลูกหลานเป็นอะไรต่างๆเหล่านั้นเองเนี่ยก็คือไปเพราะฉะนั้นหมายความว่าติดตัวทีมที่ที่ที่เราทำหน้าที่ผู้ดูแลผู้สูงอายุเหล่านี้เองเนี่ยจะจะจะไปเป็นส่วนหนึ่งนะครับในการที่จะทั้งทั้งทั้งช่วย คนที่อยู่ที่บ้านนะครับที่ที่จะได้ช่วยดูแลผู้ผู้สูงอายุเหล่านี้ก็คือไม่ได้หมายความว่าให้ให้เขาดูแลโดยลำพังแต่ว่าเรามีเรามีกลไกของอาสาสมัครเหล่านี้เนี่ยเข้าเข้าไปเสริมแล้วก็ไปช่วยบางส่วนนี้ก็อาจจะ
ครับ
มีความรู้ต่างๆที่ที่ที่เพิ่มขึ้นก็ก็จะทำให้ เป็นการแบ่งเบาภาระของลูกหลานนะครับของของในส่วนเหล่านั้นเองรวมทั้งในส่วนของ ในครอบครัวบางครอบครัวเองซึ่งอาจจะพูดง่ายก็คือผู้สูงอายุบางคนเนี่ย อาจจะญาติพี่น้องหรือแม้กระทั่งลูกหลานเองเนี่ยอาจจะไม่ได้อยู่ด้วยเพราะฉะนั้นก็ก็อาจจะต้องอาศัยหลักๆเลยก็อาจจะอาศัยกลุ่มของอาสาสมัครดูแลผู้สูงอายุเหล่านี้เนี่ยเป็นเป็นเป็นผู้ให้การช่วยเหลือแล้วก็ดูแลแล้วก็มีการรายงานให้กับ
อืม
กลไกของในส่วนของผู้จัดการผู้การดูแลผู้สูงอายุเหล่านี้ด้วยนะ
ครับ ครับแล้วเอาบุคลากรที่ไหนมาดูแลฮะคุณหมอ
เอ่อบุคลากรเหล่านี้เนี่ยจะจะมีเรื่องของการที่จะเอ่อเปิดเปิดให้ให้มีการฝึกอบรมซึ่งซึ่งตอนนี้
อบรมใหม่ไหมฮะ อ๋อ
การฝึกอบรมตรงนี้เนี่ยเราได้รับงบประมาณ มานะครับในส่วนของของของรัฐบาลเองแล้วก็กระจายลงไป
ครับ
สู่ในระดับของในส่วนของพื้นที่ณขณะนี้เองจริงๆเนี่ยก็คือก็จะมีกลไกในส่วนของตัวภาคราชการโดยเฉพาะในส่วนของราชการส่วนท้องถิ่นเนี่ยจะจะเป็นผู้ดูแลในเรื่องของคอร์สต่างๆเหล่านี้แล้วก็ หลักสูตรต่างๆที่มีการฝึกอบรมเนี่ยก็จะเป็นหลักสูตรที่ทางกระทรวงสาธารณสุขโดยกรมอนามัยนี่เป็นผู้ประสานงาน ที่จะทำให้มีมีมีลักษณะที่เป็นมาตรฐานอันเดียวกันว่าการดูแลผู้สูงอายุในแต่ละประเภทนี้จะจะต้องดูแลอะไรต่างๆเป็นยังไงแล้วก็
ครับ
ผู้ที่ผ่านการอบรมตรงนี้ไปแล้วเนี่ยหลักสูตร สี่ร้อยยี่สิบ ชั่วโมงเหล่านี้เองก็จะได้รับใบประกาศซึ่งเบื้องต้นณขณะนี้เองเนี่ยทางกรมการ กรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่นก็ก็ก็ ดำเนินการนะครับแล้วก็มีการจัดอบรมเหล่านี้เนี่ยอย่างต่อเนื่องแล้วก็แล้วก็ในส่วนของในระดับของพื้นที่เองก็ในหลายพื้นที่เองก็ก็ร่วมมือกันนะครับในเรื่องของการดำเนินการนะ
อืมครับแหมก็น่าสนใจนะฮะเรื่องของระยะเวลานะครับเราจะกำหนดไว้ยังไงครับคุณหมอฮะ
เอ่อระยะเวลาตอนนี้เองจริงๆเนี่ยเราจะอบรมไปเรื่อยๆจนกระทั่งครบซึ่งคาดว่าภายในปีนี้ก็น่าจะครบ
ครับ
ในหมดในทุกๆพื้นที่แล้วก็ในส่วนของการที่จะสนับสนุนในเรื่องของ สวัสดิการประเภทต่างๆสำหรับอาสาสมัครต่างๆเหล่านี้ก็จะมีเป็นงบประมาณที่ผ่านไปทางในส่วนของกลไกของราชการส่วนท้องถิ่นที่จะมีการดูแลแล้วก็
ครับ
กระบวนการในการตรวจสอบว่าทำงานได้ผลหรือไม่ได้ผลอย่างไงติดตามอะไรต่างๆเป็นยังไงนี่ก็จะเป็นลักษณะของกระบวนการ ที่จะมีการเชื่อมโยงกับในส่วนของหน่วยบริการสาธารณสุขของพื้นที่
ครับ
ก็คือในส่วนของโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลหรือว่าโรงพยาบาลชุมชน ที่อยู่ในพื้นที่เหล่านั้นเองเพื่อที่จะทำให้ ให้เห็นภาพว่าเอาโอเคในกลุ่มเหล่านี้เองเนี่ยไม่มี ผู้งานก็คือ ไม่ได้ขาดหายไปแล้วก็ไม่มี
อืม
ผู้งานลักษณะถูกทิ้งนะครับไม่ให้ให้อยู่แต่เพียงลำพังอยู่อยู่อยู่ในส่วนของชุมชนอะไรต่างๆพวกนั้นตรงนี้มันก็จะเป็นอีกส่วนหนึ่งที่จะ
ครับ
เป็นผู้ง่ายคือปิดแก็บของของการที่ผู้สูงอายุเองเนี่ยจะได้ เรียกว่าได้รับการดูแลได้อย่างทั่วถึงนะครับ
อืมครับแล้วอย่างนี้คุณหมอฮะถ้าเอ่อเขาเขาเรียกว่าอะไรอ่ะเราจะต้องดูแล แม้กระทั่งคนที่ยังไม่เข้าสู่วัยผู้สูงอายุด้วยไหมครับคุณหมอครับเพื่อเป็นการ
เอ่อสำหรับกรณีเรื่องของกลไกในการดูแลสำหรับในส่วนของคนที่ยังไม่ถึง
ยังไม่ถึงเตรียมพร้อมไว้ก่อนเตรียมพร้อมไว้ก่อน
ข่ายที่จะต้องเอ่อได้รับการดูแลตัวนั้นเองเนี่ยเราจะมีโปรแกรมอีกโปรแกรมหนึ่ง
อ๋อ
นะครับก็คือลักษณะของผู้ง่ายก็คือเตรียมความพร้อมก่อนที่จะไปเป็นผู้สูงอายุคือโปรแกรมอีกโปรแกรมหนึ่งก็คือหมายความว่าเราจะทำยังไงที่จะทำให้ตัวกลไกของผู้สูงอายุเองจำนวนหนึ่งซึ่งยังสามารถที่จะช่วยเหลือตัวเองได้แต่อาจจะไม่มีความมั่นใจในการที่จะช่วยเหลือตัวเองในระดับหนึ่งหรือว่าอาจจะยังคง
ครับ อ่าครับ
เก็บตัวอยู่ที่บ้าน ไม่ค่อยทำอะไรโดยโดยเงื่อนไขณขณะนี้เราพยายามที่จะส่งเสริมว่า ผู้สูงอายุที่ยังยังไม่มีสภาพของการที่พูดง่ายก็คือหมดหมดสภาพที่จะต้องให้คนอื่นมามาคอยประคบประหงมเนี่ยพยายามที่จะให้ให้ออกมาทำกิจกรรมนอกบ้านเนี่ยให้มากขึ้นพูดง่ายคือในกลุ่มของผู้สูงอายุที่ถูกกำหนดไว้ในมาตรการ
อืม ครับ
ที่เป็นติดบ้าน
ครับ
พยายามให้ติดสังคมก็คือหมายความว่ามาทำกิจกรรมร่วมกันในสังคมในอะไรต่างๆในละแวกบ้านของตัวเองอะไรต่างๆพวกนี้เนี่ยให้มากขึ้นอาจจะมีเรื่องของการตั้ง พยายามที่จะพัฒนาในเรื่องของกลไกของชมรมผู้สูงอายุซึ่งจริงๆณขณะนี้ในในแต่ละพื้นที่ในแต่ละจังหวัดเองมีชมรมผู้สูงอายุอยู่แล้วในระดับหนึ่งแต่เพียงแค่ว่าที่ผ่านมาที่เป็นรูปธรรมอาจจะเป็นในส่วนของกลุ่มของที่เป็นข้าราชการเก่าเกษียณทั้งหลายแหละหรือว่าในส่วนของคนที่พอมีฐานะอะไรต่างๆที่จะรวมตัวกันแต่ว่าในส่วนของผู้สูงอายุโดยทั่วไปเองเนี่ยเราก็จะพยายามที่จะให้กลไกของตัวราชการส่วนท้องถิ่นเองเนี่ยพยายามที่จะเซตระบบในเรื่องของการให้มีชมรมผู้สูงอายุซึ่งจริงๆที่ผ่านๆมาเนี่ยมีชมรมผู้สูงอายุเนี่ยเยอะแยะมากมายเพียงแค่ว่า ในกลไกในการที่จะสนับสนุนให้มีกิจกรรมต่างๆอย่างสม่ำเสมออะไรต่างๆเหล่านี้เองเนี่ยอาจจะ ไม่เห็นเป็นรูปธรรมแต่ที่เป็นรูปธรรมที่ได้ชัดในส่วนหนึ่งก็คือ
ครับ
เวลาที่เรามีการทำศาสนกิจนะครับไม่ว่าจะเป็นโดย กลไกของทางวัดทางพุทธศาสนาหรือแม้กระทั่งในส่วนของทางมุสลิมเองที่มีการละหมาดอะไรต่างๆพวกนี้เพราะฉะนั้นตัวนี้ก็จะเป็นอีกส่วนหนึ่งที่เราจะพยายามที่จะไปพัฒนากลไกว่า ในสิ่งต่างๆเหล่านี้เองเนี่ยเราก็จะไปเสริมว่าในวัดเองหรือว่าในมัสยิดหรือสุเหร่าอะไรต่างๆพวกนี้ก็จะให้มีกลไกในการที่จะ กระตุ้นที่จะให้คนคนที่จะมาทำศาสนกิจเหล่านี้เองเนี่ยได้ มีความรู้ความเข้าใจมีการระมัดระวังแล้วก็มีการที่จะทำให้เขาสามารถที่จะมีกิจกรรมต่างๆที่สามารถที่จะ ได้อย่างเป็นปกติสุขเนี่ยให้มากขึ้นเพราะว่าถ้าถ้าอยู่แต่บ้านเฉยๆแล้วไม่มาทำกิจกรรมอะไรต่างๆพวกนี้เนี่ย มันมีแต่ทางที่จะถอยไปเรื่อยๆแต่ถ้าหากว่าออกมาทำกิจกรรมลักษณะพวกนี้เนี่ยมากขึ้นอยู่เรื่อยๆอะไรต่างๆพวกนี้มันก็จะช่วยทำให้
ครับ
เอ่อเรียกว่าพูดง่ายคือยืดเส้นยืดสายแล้วก็ทำให้เรื่องของการเรียนรู้เรื่องของการพบปะกับผู้คนเรื่องของการที่จะแลกเปลี่ยน
อืม
ต่างๆในสิ่งที่มันเป็นปัญหาแล้วก็ได้แลกเปลี่ยนที่แต่ละกันโดยที่มีเจ้าหน้าที่ของเราเนี่ยเข้าไปเป็นผู้ง่ายคือเป็นผู้ประสานแล้วก็เป็นผู้อำนวยความสะดวกในเงื่อนไขที่ถ้าเขาจำเป็นที่จะต้องได้รับการ สนับสนุนหรือได้ได้รับการดูแลนะครับ
ครับครับอ่ะน่าสนใจครับเพราะว่าตอนนี้ใครที่เอ่อจะใช้คำว่าไงดี ต้องควรจะดูแลตัวเองให้มีความพร้อมก่อนจะเข้าสู่วัยผู้สูงอายุดีไหมครับคุณหมอฮะ
ก็จริงๆณขณะนี้เองเนี่ยผมผมอยากเรียนนะครับว่าเราเอ่อเราก้าวสู่เรียกว่า
เข้าแล้วล่ะเข้าแล้วล่ะ
ช่วงที่เรามีจำนวนผู้สูงอายุเนี่ยเรียกว่าเยอะมากนะฮะเรียกว่าเกือบเกือบจะ
ใช่ครับ
ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ค่อน บางพื้นที่นี่เอ่อเกือบจะ สามสิบเปอร์เซ็นต์ เลยด้วยซ้ำเพราะฉะนั้นมันหมายความว่าจำนวนเหล่านี้เองเนี่ยเรามีผู้สูงอายุเนี่ย
ครับ
ในช่วงที่ค่อนข้างจะกว้างมากตั้งแต่อายุ
อืม
หกสิบ ต้นๆ เจ็ดสิบ กว่า แปดสิบ เอ่อหรือแม้กระทั่งในบางชุมชนเองนี่มีมีเอ่อมีถึง เก้าสิบ เพราะฉะนั้นมันหมายความว่าในกลุ่มเหล่านี้เองเนี่ย เอ่ออย่างที่นำเรียนนะก็คือหมายความว่ามันไม่ได้หมายความว่าตัวผู้สูงอายุเหล่านี้เองเนี่ยเขาจะต้องรอรอการพึ่งพาอาศัยใครอยู่ตลอดเวลาก็อย่างที่อย่างที่นำเรียนเอ่อ
ครับ
ทั้งทั้งที่จริงๆเนี่ยเรามีจำนวนผู้สูงอายุอยู่ตั้งหลายล้านคนนะครับเอ่อเรียกว่าปาเข้าไปณขณะนี้ก็ร่วมๆ เจ็ดแปด ล้านนะครับเข้าไปแล้วเนี่ยเอ่อเอาเข้าจริงๆเองเนี่ยเราเราก็มีผู้สูงอายุที่จำเป็นที่จะต้องรับการดูแลจริงๆเนี่ยประมาณสัก สองแสนกว่าคนเท่านั้นเอง
ครับ
เป็นมันหมายความว่าเราจะทำยังไงที่จะให้ผู้สูงอายุ เจ็ดแปด ล้านคนเหล่านั้นเองเนี่ยยังสามารถที่จะดูแลตัวเองเนี่ยได้ไปตลอดแต่คนที่ สองแสน กว่าคนที่จะต้องต้องได้รับการดูแลเป็นพิเศษเหล่านี้เราก็ต้องอาศัยในส่วนของกลไกของอาสาสมัครต่างๆซึ่งทางราชการส่วนท้องถิ่นหรือว่าราช รัฐบาลกลางเองก็ต้องให้การสนับสนุนที่จะต้องช่วยดูแลในกลุ่มเหล่านี้นะครับ
ครับ ครับได้ครับเอาละครับวันนี้รบกวนคุณหมอแค่นี้ก่อนนะฮะขอบพระคุณมากนะครับโอกาสหน้าคุยกันใหม่ครับครับสวัสดีครับ
ครับ ครับสวัสดีครับครับสวัสดีครับ
ครับ นายแพทย์ดนัย ธีวันดานะครับรองอธิบดีกรมอนามัยกระทรวงสาธารณสุขนะครับคุณจรพันธ์ครับ Care Plan นะฮะ
ค่ะ อ่า
ก็เตรียมเตรียมมาหน่อยก็ดีนะครับสำหรับคนที่อายุพอสมควรแล้ว
พอถึงวัยจะได้ไม่ ไม่ติดขัดอะไรอ่าสุขภาพแต่
ครับ
ทั้งหมดทั้งปวงสุขภาพเนี่ยทุกช่วงวัยดูแล
ใช่ครับ
ได้หมดเลยค่ะ
ครับเอาละครับนี่เป็นช่วงเล่าข่าวนะครับเดี๋ยวกลับมาช่วงหน้าจะเป็นช่วงเล่าลือนะครับ
ค่ะในช่วงหน้านะคะเล่าลือค่ะเราไปพูดคุยกันถึงเรื่องการที่แพทย์แนะนำวิธีลดปัญหาหน้าท้องหย่อนคล้อยแบบถูกวิธีค่ะพูดคุยกับผู้ช่วยศาสตราจารย์แพทย์หญิงภูลพิสมัยสุวโจอาจารย์ประจำหน่วยศัลยศัลยกรรมตกแต่งและเสริมสร้างภาควิชาศัลยศาสตร์คณะแพทยศาสตร์โรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์ช่วงเล่าลือค่ะ
ส่วนคำถามในวันนี้นะครับทิ้งท้ายกันครับ
ค่ะวันนี้นะคะทางรายการถามว่าเมื่อเร็วๆนี้ค่ะธนาคารออมสินนั้นได้จัดพิธีทอดกฐินสามัคคีนะคะที่จังหวัดอะไรค่ะ
ส่งคำตอบมานะครับ เอส เอ็ม เอส สี่ สอง สอง หนึ่ง ศูนย์ เจ็ด ห้า Facebook Live เข้าไปที่เพจเล่าสู่กันฟังนะครับเดี๋ยวเราพักกันตรงนี้ครับสักครู่